สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DreamMakerChannel ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> กลับมาสู่การผจญภัยอันยิ่งใหญ่ของชิปปี้นะ <laughs> ก็สงสัยกันไหมว่าฉากจบมันขึ้นว่าแบบ The End แล้วก็เครื่องหมายคำถามใช่ไหมมัน แล้วเปิดประตูไม่ครบอะนะ เราจะไปลองเปิดประตูกันว่า มันเปิดครบแล้วมันเป็นยังไงนะ อันนี้ลองกด continue ดูว่ามันให้ไปเริ่มตรงไหน continue มาเริ่มตรงนี้นะ ไม่ได้ เริ่มตรงแทบจะฉากจบเลยนะ ต้อง <laughs> กดกระโดดระหว่างนั้นด้วย ถ้าอย่างนี้เราน่าจะต้อง start your journey นะ เริ่มใหม่ โอเค เสร็จแล้วงี้เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงที่เปิดประตู 6 บานเลยนะ มันจะได้ไม่เสียเวลาเพื่อไปดูกันว่ามันเป็นยังไง ไป เราก็มาถึงเจ้าประตูนี่นะ อันนี้ 1 แล้วก็อันที่ 2 อยู่ด้านบนเนาะ มันต้องขึ้นไปดูแผนที่จะได้จำได้นะ ไป เดี๋ยวเรา ไปดูกัน จากแผนที่ตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าด้านล่างมีอีก 2 อันนะ ด้านบนมีอีก 2 อันนะ ก็เป็น 4 อันพอดี ค่อยๆไปหานะ เดี๋ยวก็เจอแหละ อันนี้ขึ้นมาข้างบนก็เจออันที่ 3 แล้วนะ ปึ๊บ อันนี้โซนด้านบน เดี๋ยวลองไปดูว่าด้านบนยังมีอีกหรือเปล่านะ มันน่าจะมี 2 อันนะ ครั้งที่แล้วเราขึ้นมาตรงนี้แล้วเราไม่ได้ไปไหนต่อนะ เพราะว่าเรากลัวมันเป็นทางผ่าน ปรากฏว่ามันไปเจอ ทางผ่านอีกทางหนึ่งนะ โอเค สรุปว่าอันนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวเราลองขวาดูนะ คิดว่าน่าจะอยู่บนนี้อีกอันหนึ่ง แล้วเราลงไปข้างล่างไปหานั่นกัน นี่ไงมีกระต่ายเต็มเลย เฮ้ยมีให้ฟังด้วยนะ โอเค
Third report of the day.
รายงานครั้งที่ 3 ของวันนี้
It's definitely odd.
มันก็แปลกนะ
I can't find any physical damage.
ไม่เห็นว่าจะมี การเสียหายทางกายภาพได้ยินไหม คือจะบอกว่าไม่มีการเสียหายทางกายภาพแต่ของก็พังอยู่ดีอะไรอย่างงี้มั้งนะ โอเค นี่ไงสวิช ปึ๊บ อ้าวแต่ว่าเป็นสวิชของลิฟต์นะ โอเค ตรงนี้ไม่มี งั้นเราลงลิฟต์กันดู อันนี้ยังไม่เคยมานะ ยังไม่ไปต่อใช่ไหม ถ้าไปต่อนี่คือ แย่เลยนะ ต้องไปเดินมาไหม <laughs> ไม่ใช่อะไร อย่าเพิ่งส่งเราไปต่อนะ ปึ๊บโผล่มาตรงไหนจ๊ะ ดูสิ อ๋อส่งมาแถวๆนี้ เอ๊แต่ว่า เรายังไม่ได้อยากไปนะ ใช่ไหม อันนี้ถ้าเราไปเราน่าจะเลยนะหรือเปล่าวะเดี๋ยวลองไปดูก่อน ถ้าเจออันที่เขียนว่า Don't go อ่ะก็ Don't go แค่นั้นเอง จำไม่ค่อยได้ นี่นะตรงนี้ขึ้นได้ ฮึบฮึบ ชึบฮึบ นี่เจอแน่เลย มันต้องเจอแล้วขนาดเนี้ยเฮ้ยไม่มีอะไรหรอ นี่ไงข้ามมา ปึ๊บ โอเค แสดงว่าด้านบนเนี่ยน่าจะครบแล้วนะอันนี้เราลองไปหาด้านล่างดีไหม นี่มีทางตรงนี้ด้วย กดดูสิ กดแล้วเป็นลิฟต์ขึ้นเหรอ หรือว่าลงวะ เอาขึ้นเฉย พาเราขึ้นมาตรงนี้เหรอ แต่เราไม่อยากขึ้นนะเราอยากลงไปข้างล่างวนกลับไป เปิดสวิตช์ให้ครบนะ ขาดอีก2อันรอบนี้ทุกคนต้องได้ดูแน่นอนว่า <laughs> มันขาดอะไรไปนะครั้งที่แล้วเดี๋ยวขวาไปดูก่อนดูดิ ถ้าเรากดแล้วเราไม่ขึ้นได้ไหม <laughs> แบบว่า เราไปด้านล่างมันอะไรเงี้ยเฮ้ย กึกเนี่ยแล้วเราออกไม่ได้มันไม่ให้ออกนะ โอเคนึกว่าแบบว่ามีความแอบสร้างสรรค์ไงก็คือแบบ พอกดลิฟต์เสร็จก็รีบออกจากลิฟต์ไปนะแล้วก็ กระโดดลงรูด้านล่างไปอะไรเงี้ยโอเคสรุปว่าไม่มี <laughs> นี่ก็สร้างสรรค์สุดฤทธิ์มันออกจากลิฟต์ไม่ได้นะมันมีกำแพงที่มองไม่เห็น โอเคไปต่อ อีก2อันเท่านั้น อันนี้เป็นของที่ยังไม่เคยเจอนะทางนี้ ก็ใบขนส่งสินค้านะ ข้อมูลการขนส่งนะส่งมาหาเบลกินเนาะ เป็นถ่านคริสตัล ทองแดง แล้วก็ควอตซ์นะโอ้หนักเป็น 80,000 90,000 ตันเลยนะโอ้โหมันอะไรเยอะแยะไปหมด โอเคเราข้ามมาดูกันอึ๊บ เฮ้ยมีทางลงอีก มันช่าง น่าฉงนสงสัยอะไรเช่นนี้ตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีเหรอ ปึ๊บ จงพาเราไปหาสวิตช์สิ เฮ้ยลงได้ครับ ต้องเจอแล้วนี่ไงเจอแล้ว อ้าวแต่ว่าเข้าไม่ได้เว้ย หรือว่าเราต้องกดสวิตช์นี้ก่อน โอเค ปึ๊บ นี่ไงได้อีกอันหนึ่งแล้ว เฮ้ยแล้วเราเข้าไปเอาไม่ได้อะทำไมกัน เห็นไวนิลอยู่ข้างหน้าแต่เข้าไปเอาไม่ได้นะ มันติดอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันไม่เห็นมีอะไรให้ติดเลยนี่ หรือมันเข้าไม่ได้เพราะเรายังไม่มีพลัง ไม่รู้เหมือนกันโอเคเอาเป็นว่าได้สวิช อีกหนึ่งอันนะ ขาดแค่อันเดียวเท่านั้นแหละ ตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่อันนี้ของลิฟต์นะ เอ๊ะแต่ลิฟต์นี้เหมือนจะไม่เคยไปนะโอเคงั้นเราไปดูกัน ใช่แน่เลยอันนี้ต้องเป็นอันสุดท้ายไปกัน มาแล้วครับ เอาไม่ใช่ว่ะมันวน โอ้มันแค่วนกลับมาตรงนี้เท่านั้นเองไม่ค่อยมีอะไรโอเค นี่หรือเปล่า เฮ้ย ใช่แน่นอน ปึ๊บ เอาว่าสวิตช์ทั้ง6ไม่ถูกเปิดแล้วแล้วตรงนี้คืออะไร ไม่มีอะไร <laughs> โอเคเรากลับไปที่ห้องนั้นกัน yes โอ้ยกระโดดขึ้นไม่ได้เลยรีบมาก เอาว่ากลับมาแล้วครับ เปิดครบหมดแล้ว แล้วไงต่อ ไปดูข้างบน โอเคเราเปิดครบหมดแล้ว <laughs> ครบหมดแล้วมีอะไรบ้าง ไม่เห็นมีอะไรเลยนะ หรือว่ามันจะมีหลังจากที่เราไปต่อแล้วก็เล่นจนจบนะ เร็วเข้าคุณผู้ชมรออยู่ ไป เราไปจะสู่ฉากจบ True Ending ด้วยกันนะ ตามมาเพื่อน ฉันจะไม่ทิ้งนาย เฮ้ยย่อ จะหมีปฏิด ไปด้วยกัน ถ้ามันยังขึ้นเครื่องหมายคำถามอยู่อีกแล้วก็ ฉันไม่เล่นแล้วนะเว้ย เฮ้ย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  วู้ฮู้ <laughs> เล่นจบภายใน45นาทีด้วยนะก็ประมาณ รีบวิ่งจ้ำอยู่ จบ เฮ้ยอะไรอ่ะเหมือนเดิมเหรอ เอา ก็ยังจบเหมือนเดิมนะคือไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยอ่ะ ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะแล้วคือเปิดประตูได้6บานแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย <laughs> โอ้โหอุตส่าห์ไปเดินไถตั้งนาน เอาเป็นว่าไม่เจออะไรละกันนะ <laughs> ก็ แต่ถ้าใครเจออะไรก็อาจจะเมนทิ้งไว้ว่า แบบจริงๆแล้วคือแบบพอเปิดได้6อันเราต้องไปตรงนี้ครับพี่อะไรเงี้ยแต่ก็คง <laughs> ไม่มาเล่นใหม่แล้วมั้งไปแยกย้ายสำหรับวันนี้ก็ลาก่อย